วิธีการซูม Timeline บน Camtasia แบบนี้นะครับทำยังไงเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันนะครับ เราสามารถซูมได้ 2 ที่นะครับ ก็คือใช้ปุ่มตรงนี้นะครับ มันจะมีเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบตรงนี้นะครับ ถ้าเราคลิกเครื่องหมายลบนะครับ ก็เป็นการซูมเอานะครับ ถ้าเกิดว่าเราคลิกเป็นเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นการซูม in เข้าไปนะครับ แต่วิธีที่ผมใช้นะครับ ผมจะใช้คีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็scroll เมาส์เอานะครับ ก็คือคลิกที่ Control บนคีย์บอร์ดค้างไว้นะครับ แล้วก็เราก็scroll เมาส์ ถ้าเราต้องการจะซูมตรงไหนนะครับ เราก็เอา Timeline ตรงนี้นะครับ ไปโชว์ที่ตำแหน่งตรงนั้นนะครับ แล้วก็กด Control นะครับ ค้างไว้นะครับ แล้วก็เลื่อนเมาส์นะครับ ตรง scroll เมาส์นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ มันก็จะซูมให้นะครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าผมต้องการจะซูมตรงนี้ผมก็เลื่อน Timeline มาที่ตรงที่ต้องการจะซูมนะครับ แล้วก็กด Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วก็เลื่อน scroll เมาส์นะครับ มันก็จะซูมให้นะครับ แค่นี้เองนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ